งานนี้แฟนๆ โอ เอ็ม จี กันหนักมากเลยนะคะ เมื่อน้อง LISA แบล็คพิงค์ศิลปินชาวไทยของเราค่ะ ที่งาน VMA สองพันยี่สิบสี่ จัดที่ ยู เอส บี Arena ในนิวยอร์กนะคะ พร้อมกับเข้าชิงถึง สี่ สาขาด้วยกัน และจะเป็นนักแสดงในฐานะศิลปินเดี่ยวอีกด้วยนะคะ โดยมากับชุดราตรีแบบ hood เครื่องประดับสร้อยคอทองคำนะคะ ของแบรนด์บุลการีเซอร์เพนทีที่ตนเองเป็น Global Brand Ambassador สำหรับซิงเกิลฮิตประจำปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเพลง Rockstar นะคะ โอ้โห ลุคนี้ LISA สวยมากถูกต้องที่สุดนะคะ กับโทนลุคการแต่งหน้าแต่งตัวแฟชั่นแบบสีนูด ลุคการแต่งหน้าแบบนี้สีนูดสายฝอลาตินอเมริกาที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นทั้ง charisma หน้านิ่ง ฉบับหน้ายิ้มนะคะ กินเรียบทุกพื้นที่สื่อ ทั้งสำนักข่าวนะคะ นักข่าวเรียก LISA LISA ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาคือแย่งกันเรียกชื่อ LISA LISA ก็หันหมดนะคะ ซ้ายขวาจริตมองบนมองข้าง ซ้ายขวา LISA จับได้หมดนะคะ กินเรียบทุกเซต costume เสื้อผ้าหน้าผมเมคอัพเครื่องประดับนะคะ แฟนๆบอกว่าชม LISA ยันได้อีก สิบ ปีข้างหน้านะคะ เธอไม่ได้มาเล่นๆ LISA สวยระเบิดระเบ้อมาก องค์รวม LISA ได้เดินพรมแดงคืนนี้นะคะ ชี้ตรงกันเลยว่า LISA สวยที่สุด สวยแบบไม่มีอยู่จริงนะคะ สวยจนไม่มีที่ติ สวยเหมือนเทพีจุติมาลงงานไม่เกินจริง costume เครื่องประดับเสือพื้นที่บุลการีนะคะสร้อยคองูใหญ่อลังการงานสร้างที่ถูกต้อง เป็นลุคที่นอกเคป๊อปในฐานะศิลปินเดี่ยวนะคะ ที่หาไม่ได้แล้วแบบนี้นะคะ สื่อต่างก็ตีข่าวลงข่าว LISA กันเป็นจำนวนมาก พร้อมกับขึ้นเทรนด์นะคะ แฟนๆต่างก็ขึ้นแฮชแท็กรีทวิตชื่นชมอวยชม LISA กันเป็นจำนวนมาก ที่แม่ๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แสดงความคิดเห็นแชร์เรื่องราวกันได้เลยนะคะ